ตอนนี้อยู่บ้านคุณยายบรรเทานะครับยายกำลังเฮ็ดหยังครับยายครับ
แกงผัก
แกงผักบ่แกงผักนี่ผักหยังครับยาย
ผักโขมกับผักกาดน้อย
ผักขมกับผักกาดน้อย เอผักขมนี่ผักหมบ่บ้านเฮา
เออผักโขมบ้านเฮานี่นี่
ผักหม
นี่
ผักกาดน้อยนี่เป็นจังไดบัดนี้มันบ่ใหญ่
มันบ่ใหญ่ผักกาดนี่แหละแต่ว่า
<laughs> ก็เลยเอิ้นผักกาดน้อย
เออมันเป็นน้อยๆอืมมันเป็นต้นน้อยๆจังซี่
อ๋อมันเป็นน้อยๆอ๋อ อ๋อบัดนี้วิธีวิธีแกงนี่เขาใส่หยังแหน่ครับยายครับอันดับแรก
แล้วแต่ผู้มักเด้อย้ายย้ายแกงผัดหาลางเทื่อก็ใส่อันปลาหมึกแห้ง
ฮะ อืม
ปลาขี้อันปลาอินทรี
อ่าไปไปอีซี่เข้มบ่หรือบ่เข้ม
นี่ล่ะ เข้ม
อ๋อ
แล้วก็อันยองใบยะนางใส่นำ
ครับใส่พวกที่มันเข้มๆเนาะแต่มื้อนี้ยายเอาหยังมาใส่ปลาหมึกกันบ่มื้อนี้
จ้ะ ปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกตัวน้อยๆ
คือขั้นตอนเฮ็ดจังไดแหน่ครับยายขั้นตอนแต่ที่แรกเลยครับ
ก็เฮ็ดน้ำใบยะนางไว้เฮ็ดน้ำยะนางไว้เอาใบยะนางมายองให้มันเป็นน้ำยะนาง
เออ
แล้วก็ตำเครื่องเครื่องก็มีอันหอมหอมหอมแห้ง
หอมแห้ง
พริกแห้ง
พริกแห้ง
ตะไคร้
ตะไคร้
ตำโขลกเข้ากัน
โขลกเข้ากัน
คันมีปลาร้าโตก็ตำปลาร้าโตใส่นำ
ถ้ามีปลาแดกก็คือตำปลาแดกใส่น้ำ
จ้า
แล้วก็เอาใส่ไอ้ข้างข้างหม้อไอ้น้ำยานางไว้แม่นบ่
ข้างหม้อ น้ำยะนางใส่อันเครื่องไว้เครื่องที่เราโขลกน่ะไว้
ใส่โขลกไว้
เครื่องที่เราตำเรานั่นน่ะมาใส่ให้มันน้ำเดือดแล้วจึงเอาผักใส่
ผักใส่
ใส่แล้วก็ชิม
ชิม
เออใส่ปลาร้านิดนึงใส่ผงชูรสนิดนึงแล้วก็ชิมคำพอดีมันมักรสจั่งใดก็เอามักเข้มก็เอาเข้มมักจืดก็เอาจืดมักเผ็ดก็ใส่พริกอีก
<laughs> บ่ยากนะครับเนาะ
บ่ยากง่ายๆแกงผัก
เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อนนี่เมนูหยังเกาะ แกงผักครับเมนูเพื่อสุขภาพสำหรับคนต้องการลดความอ้วนบ่ครับยาย
ค่ะ ค่ะ
คนต้องการลดความอ้วนคือจังผมต้องกินแนวนี้ฤดูแม่นบ่ครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> เบิ่งหน้าตามันก่อนเป็นแนวใดอ่ามาดูนะครับหน้าตานี่ครับนี่คือแกงผัก
แกงผักใส่ปลาหมึกแห้ง
ใส่ปลาหมึกแห้งน้ำนี่คือเป็นน้ำใบยะนาง
น้ำใบยะนาง
ครับแล้วก็มีปลาหมึกแห้งใส่น้ำเอ่อผักกาดน้อยแล้วก็ผักขมหรือหรือผักหอมเนาะ
ผักขม ผักขม
โอ้หอมเป็นตาแสบแห้งครับเป็นตาแสบแห้ง
ปลาร้า ปลาร้าหน่อยนึงผงชูรสหน่อยนึง
อ่า
คันจืดก็ใส่เกลือไปอีกหน่อยนึง
อ่าผู้ใดเอ่อ
มักเผ็ดก็เผ็ดมักจืดก็จืด
อยากให้มันแสบแห้งก็ใส่ผงชูรสได้หลาย
เออ
ใส่หลายแสบหลายบ่ครับยาย
ใส่หลายก็แซ่บหลาย
เอออ่าตัวนี้เป็นสูตรนะครับสำหรับไอ้ไผอยากเอาไปเฮ็ดกินนะครับสำหรับต้มผักเนาะแม่ยายเนาะ
จ้ะ
แม่นต้มผักอยู่บ่
โกะแกงผัก
โอ้แกงผักสูตรของยายคุณยายบรรเทานะครับมื้อนี้เข้าครัวกับคุณยายนะครับก็เลย
แกงสารพัดผักถ้ามีผักอย่างอื่นก็ใส่ได้อีก
ยายมันไอ้ผักนี่เขาจำกัดบ่หรือบ่จำกัด
โบใส่อัน เห็ดหูหนูก็ได้
อ่า
ใส่เห็ดหูหนูนำก็ได้
ครับ
ใส่ผักกาดซ้อมดอกเก็บใส่ก็ได้ผักคาดก็ได้
ครับ อ่า
เอามาใส่นำกัน
ครับ
หลายหลายผัก อันนี้มันมีสองผักหนึ่ง
ครับ ครับผม
หาได้สองผักหนึ่ง
มื้อนี้คาดว่าสิแซ่บบ่ครับยายครับ
แซ่บอีหลีล่ะ
โอ้ <laughs> โอเคสำหรับมื้อนี้มีโอกาสได้มากินข้าวแลงกับคุณยายบรรเทานะครับ จังหวัดเลยนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปเพิ่นเฮ็ดอาหารให้เบิ่งนะครับ เป็นแกงผัก
แกงผักใส่ปลาหมึกแห้ง
ใส่ปลาหมึกแห้งนะครับ หอมน่ากินมากนะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณครับคุณยายครับสวัสดีครับ
ค่ะ